บ่ได้
โอ้ย ไปไกลปานนี้ก็มีของฝากมาฝากอยู่
เออ เอ้าห่วย
ซันเดย์
ห่วยบ่มีก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วกันไปไกลปานนี้ขาดงานพร้อมอย่างดี
โอ้
เออ
เนี่ย
โอ้
รองเท้าจากประเทศเกาหลีแล้วพ่อ
โอ้โธ่
แสนกว่าบ่ได้พ่อ
มันคักบ่บัดนี้แสนกว่าแสนกว่าหยังล่ะ
แสนกว่าวอน
แสนกว่าวอนติ
<laughs>
แม่มันนี่บาดนี้
โอ้ยพ่อสวัสดีครับ
เออเอ้าสวัสดีครับ
มาฮอดแล้ว
โอ้มาแล้วตัวนี้แหมบาดอีโธ่คือบ่ไปอิหยังก่อไปอิหยังก่อความไป
ไปหลายอย่างครับ ถึงไปพักผ่อนนำขออนุญาตพ่อไป่พักผ่อนนำ
โอ้โธ พักผ่อนเลยติดตกช่วงนี้มันบ่แม่นพักผ่อนยามพักผ่อนแล้วยามนี้แหม
มันพอดีว่าไปเล่นอยู่กรุงเทพซั้นเดะก็เลยว่า
เออ
โอ้บ่ยากตั่วนี่ได้โอกาสไปเทิงไปเบิ่งงานไปเบิ่งหยังนำครับว่าสิเฮ็ดธุรกิจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับครีมทาหน้าเกี่ยวกับอิหยังจั่งซี้ครับนำเข้าจากประเทศเกาหลีซั้นเดะ
อืม เออ โอ
ไป้เบิ่ง
ปานใดอะมันมันล็อกไว้แต่โดนแล้วติมันล็อกไว้แต่โดนแล้วติคิวนี่
ห่าเที่ยห่าเที่ยได้ แม่นครับ ผมลาตั้งเป็นเดือนสองเดือนแล้วครับ
อืม
เพราะว่าคุณหมอเพิ่นว่าก็ว่าง เพิ่นพาไปเบิ่งครีมไปเบิ่งหม้องผลิตครีม
เออ
ก็เลย
โอ้ญ้อนหมอเพิ่นบ่ว่าง
ครับ
หมอเพิ่นว่างมื้อนี้ก็เลยไป
แม่นครับ บ่ว่าดีกับเราเล่นกรุงเทพพอดีพร้อม
เออ เอาโอ้เอาถือว่าอนุโลมว่าหมอเป็นผู้ถือว่าหมอเป็นผู้ล็อกมือไว้ให้มันก็เลยพลาดบ่ได้
มันมันบ่ยาก โอ้ย ไปไกลปานนี้ก็มีของฝากมาฝากอยู่
เออ เอ้าห่วย
ซั้นเดะ
ห่วยบ่มีก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วกันไปไกลปานนี้ขาดงานพร้อมอย่างดี
โอ้
เออ
เนี่ย
โอ้
รองเท้าจากประเทศเกาหลีแล้วพ่อ
โอ้โธ่
แสนกว่าบ่ได้พ่อ
มันคักบ่บัดนี้ แสนกว่าแสนกว่าหยังล่ะ
แสนกว่าวอน
แสนกว่าวอนติ
<laughs>
แม่มันนี่บาดนี้มันแม่นบ่
ประเทศไทยก๊อปประเทศไทยก๊อปปี้แล้วเรียบร้อยครับผม
ฮะติ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ของประเทศเกาหลีครับเลยซื้อมาฝากพ่อ
มันบ่บ่แม่นบ่แม่นซื้ออยู่หม้องสนามบินนี่บ่น้อเนาะ
บ่ครับ นี่มีหลักฐานเด้
ติมีหลักฐานติ
ของเกาหลีเด้บ่แม่นของจีนเด้พ่อ
เห็นว่าอีพ่ออ่านบ่ออกก็สิว่าแต่ของนอกของนอก
ของ ของเกาหลีครับ
ติของเกาหลีเลยเนาะ
แสนสามพ่อว่าสิไปเบิกเงินกับแม่มื้อเช้านี่ล่ะ
ป๊าดโธ่ เออ
เว้าเล่น
โอ้โธ่ของเกาหลีมีภาษาญี่ปุ่นญี่อังกฤษพร้อมพู้น
แม่นครับ
อืม
แสนสามเป็นเงินประมาณสามพันสี่พันนี่ล่ะ
ปาดติโธ่คือสิเป็นวัยรุ่นแต่ว่าบัดนี้แหม
บ่วัยรุ่นเด้ผมเห็นมันเข้ากับพ่อ
นะ อืม
เข้ากับกางเกงยีนเข้ากับหมวกที่พ่อใส่ครับตอนแรกว่าสิซื้อหมวกแต่ว่าจักสิเอามาจั่งใดย้านมันร้าง
เออ โอ้มาถูกใจแต่เนาะบาดรองเท้าแหม
ครับ
เออใส่ส้นจักหน่อยพอดีเนาะใส่ส้นหน่อยตามส้น
เสริมเสริมส้นขึ้นมานิดหนึ่งข้างในครับ
หน่อยพอดีเลยวะโอ้ thank
ถูกใจอยู่เนาะครับพ่อ
thank you หลายๆอืม thank you หลายๆที่หาแนวถูกใจมาให้
บ่ว่าตั่วลาสามมื้อสี่มื้อ
โอ้ที่แรกว่าสิว่าบ่เห็นรองเท้าน่ะใจอ่อนเลยมันน่ะไป
โอ้ยบ่ค่อยเห็นแก่ของเลยพ่อข้อย
อืม เออคักบ่
โอ้ยเนาะ
ห่วยเบอร์เท่าใดนี่เบอร์เท่าใดนี่
สี่สิบสองเป๊ะ
ห่วยสี่สิบสองติ สี่สิบสองโอ้อันนี้ใส่สี่สี่เอ็ดสี่สองพอดีล่ะพอดีพอดีโอ้คือจักคือจัก
แม่น รองเท้าหนังต้องใส่ใหญ่กว่าเท้ามันจะได้สบายเท้าใส่ได้นานครับ
เออ จะได้สบายเท้าที่จริงใส่สี่เอ็ดแหละแต่ว่าใส่สี่สองก็ได้
ครับ
อืม
พอดีมันเสริมส่วนกันมามันก็สิขยับใส่กันมาครับ
เออ โอ้เท้าเบน
เดี๋ยวถ้าพ่อหาส่วนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปหามาให้
อืม คันบ่แม่นว่าอยู่ไปคันบ่แม่นว่าหมอนัดนี่สิสิให้เด้นี่เพราะว่าเพิ่น
เพื่อธุรกิจครับ
เพิ่น เออเพิ่นไปธุรกิจเพิ่นบอกเพิ่นบ่บอกเด้เพิ่นบ่ล่ะแต่ว่าคันว่าหมอนัดเพิ่นล็อกมือไว้แล้วมันต้องไปให้เพิ่นจังซี้คือคืออยู่เหตุผลได้เหตุผลใช้ได้นะ
แม
บ่พอรักกันปานใด
่ <laughs>
เออเพิ่นสิเข้าอันผู้ใดท็อปหลอกท็อปไลน์ปานใดเบนมารุตนี่บ่ธรรมดาเด้
ด้วยแรงสนับสนุนครับ
เออ
ของพ่อดาบสอ
เพิ่นว่าสิเอาเพลงของอ่าเก่าๆของมา cover ก่อนก่อนจะเป็นเพลงจริงเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ แม่
เพิ่นก็เลยเห็นเพลงหลายๆเพลงที่อยู่ในค่ายท็อปไลน์ที่เป็นของเก่าที่มีคุณค่าเออบาดนี้เบนมารุตก็เหมาะ
กับของเก่าคือกัน
เหมาะเหมาะหลายๆคนที่ว่าอยู่ในหันเป็นสไตล์ของเบนมารุตนี่เหมาะพอดีเอออดใจรอจักหน่อยแม่นบ่ล่ะ
ครับ อดใจรอครับ
เอออดใจรอจักหน่อยเพราะว่าเป็นชิวเขาเจ้าเป็นชิวเป็นชิวไป
ได้ยินข่าวว่าในห้างให้มาสองเพลงมาท่องไว้เลย
พู้นน่ะเพิ่นบ่บัดนี้
ครับ เพลงเก่ากับเพลงใหม่กับเพลงสำรองอีกเพลงหนึ่ง
อืม โอ้ให้ดาบสอได้เกิดนำเด้อบัดนี้
จริงๆแล้วพ่อก็น่าสิร้องซิงเกิลนะครับพอคนติดตามพ่อหลายเด้
ว้าย บ่บ่ได้ว่าแล้วถิ่มทวนจักหน่อยนะถิ่มทวนจักหน่อย
ทีมด้วนได้อยู่
เออ
แต่ร้องเพลงสปอนเซอร์คนกับสะออนมาสั่น
แม่นบ่
ดาบสอร้องเมดเล่เนาะร้องเมืองสั่นแล้ว
<laughs> บ่แม่นจั่งซั้นเด้บ่อยากไปร้องเด้คันว่ายามสิฮอดสิมื้อสิร้องนี่เพิ่นคุมให้ร้องโลดเด้
เออ
บ่ได้เตรียมก่อนจักเที่ยเพลงใดก็ได้
ครับ
บาดนี้มันก็เลยว่า
วัฒนธรรม
ซุมนี่ท่องบ่ทันบ่ล่ะ
แม่น
ผู้อื่นท่องบ่ทันดาบสอบัดเป็นผู้แต่งไว้แล้วมันก็เลยมันก็เลยง่ายสินะ
ลองบัดลองคือ
ก็เลยร้องบัดร้องบ่ร้องคือ
ครับ
เด้มันก็เลยว่าเอ้ยคันผู้อื่นร้องมันสิมันสิเพี้ยน
ครับผม
เออเอาบาดนี้ให้ร่ำให้รวยให้ห่างให้มีให้โด่งให้ดังเด้อ
ครับขอบคุณมากครับ
เออให้รองเท้าใหม่โอ้ยถูกใจถูกใจถูกใจ
ขอบคุณครับ
อ่า ไปละไปละบาดไปละบาดนี่อืมโอ้ยคักแน่คักแน่
ครับผม